โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาต่อจากคลิปที่ผมเคยทำเรื่องของโปรแกรม vriod Studio เอาไว้นะครับผมซึ่ง ตัว vriod Studio นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านบนนะครับเป็นโปรแกรมที่ไว้สำหรับสร้างตัวอวตารนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอนิเมะตัวการ์ตูนหรือว่าโปรแกรมต่างๆนะผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการใช้นะครับผมสำหรับการใช้ผ่าน OBS เป็นการใช้ผ่าน <laughs> นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นการใช้ผ่าน OBS เบื้องต้นนะผมซึ่งโปรแกรมที่เราจะต้องมีก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่านี่ครับ Vseeface นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Google ให้ดูนะครับผม อันนี้ครับหลังจากที่เพื่อนๆได้เข้าลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ด้านล่างนะครับผมมันจะขึ้นว่า Vseeface ประมาณนี้ครับผมซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างนิดนึงครับผมจะมีหัวข้อคำว่าดาวน์โหลด to update Vseeface ตรงนี้นะครับผมตัวนี้เวอร์ชันก็แล้วแต่ต่างไปผมของผมมันโหลดมาพักนึงและอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับแต่ตัวเนี้ยก็คือเวอร์ชันล่าสุดครับก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆไปโหลดมาก่อนนะครับผมเพราะว่าตัว Vseeface นะครับใช้คู่กับ vriod Studio แล้วก็ใช้คู่กับ OBS นะครับผม ก็เตือนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเช็คสเปคคอมดีๆนะครับผมเพราะว่าตัว vriod Studio เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรสูงนะครับมันจะไม่เหมือนตัว Snap Camera นะผมที่ใช้ทรัพยากร ทางของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มากเนาะแต่ vriod นี่ก็คือคอมของผมไม่ได้แรงนะครับก็เลยอาจจะมีการกระตุกบ้างเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้ดูนะครับผมขออนุญาตปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับผม ทีนี้ครับหลังจากที่เพื่อนๆโหลด Vseeface มาแล้วนะผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอาจจะแตกไฟล์หรือไม่แตกไฟล์ก็ได้ผมแต่ของผมยังไม่ได้แตกไฟล์นะครับวิธีการแตกไฟล์ก็เพื่อนๆคลิกขวานะครับผมแล้วก็ไปที่โปรแกรมไปที่หัวข้อคำว่า extract here นะครับอันนี้คือเพื่อนๆต้องโหลด WinRAR มาก่อนนะผมถ้าไม่มี WinRAR นี่คือจะแตกไฟล์เป็นตัวนี้ไม่ได้ผมอาจจะ extract here extract here เนี่ย ไฟล์ก็จะกระจายนะผมหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเลือก extract ไฟล์ก็คือหาจุดที่จะวางไฟล์นะผมเพราะว่าเวลาที่เราแตกไฟล์มาเนี่ย ไฟล์บางทีมันมาด้วยจำนวนเป็น10เป็นร้อยเป็นร้อยโฟลเป็นร้อยไฟล์ร้อยโฟลเดอร์เงี้ยผมมันจะกระจายเต็มหน้าจอนะครับยังไงก็หาจุดวางให้ดีนะผมซึ่งของผมวันนี้ผมจะไม่แตกยังไม่แตกไฟล์เพื่อนดูนะครับผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมหลังจากนั้นนะครับขออนุญาตนะผมขออนุญาตพับจอ OBS ไปก่อนนะฮะ จะเลื่อนมากลางจอนะครับ ทีนี้ครับผมจะเข้าตัว Vseeface นะครับถ้าเพื่อนแตกไฟล์มานะครับ ก็จะมีเนี่ยตัวเนี้ยคือจะออกมาเต็มหน้าจอเลยผมก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับโปรแกรมประมาณนี้ครับผม วิธีการใช้เพื่อนๆนะครับ ให้ดูนามสกุลไฟล์ที่เป็น .exe นะครับกดเข้าไปครับ นี่ผมคือของผมยังไม่ได้แตกไฟล์นะมันก็เลยแตกไฟล์ใหม่นะฮะแต่จริงๆถ้าเพื่อนๆแตกไฟล์แล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้ขึ้นแบบผมนะฮะ ก็จะประมาณนี้ผมอนุญาตเลื่อนมากลางจอนะตกนิดนึงนะผมเพราะว่าสเปคคอมผมไม่ได้แรงมากมายนะฮะ ก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ ผมอยากให้เพื่อนๆได้เช็คตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ตัวนี้ผม ตัว Add Avatar เนี่ยครับเพื่อนๆต้องไปทำในโปรแกรม vriod Studio มาก่อนนะครับ ซึ่งที่ผมแปะเอาไว้ลิงก์เอาไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ไปลองทำมันก่อนนะครับแล้วค่อยมาใช้ตัว Vseeface นะผมและเพื่อนๆนะครับ Add Avatar ที่ตัวเองทำเข้าไปผมกด Add Avatar นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับมองหา ไฟล์ของตัวเองนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับของผมนะครับผมเซฟไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามี 2 ตัวนะครับผมก็จะเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมสร้างกาวๆไว้นะผมแล้วผมก็ใช้ตัวฟรี1ตัวเลยนะครับ ผมขออนุญาต add เข้าไป1ครั้งนะครับผม อันนี้คือตัวฟรีนะฮะตัวฟรีของผมจะหมายเลข222นะครับผมตอนนี้เพื่อนๆกด add นะครับมันจะมีหน้าโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เพื่อนๆ search หานะครับพอดีของผมมันตอนนี้ผมอัด OBS 2 จอนะครับมันเลยมันไม่ขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม ไอตัวที่ผมทำมาครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับหน้าตาหัวมันใหญ่โตแต่อันนี้คือตัวฟรีนะครับคือซึ่งผมบอกเลยว่าตัวฟรีที่ทาง vriod เขาทำให้ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะฮะดูดีพอสมควรเลยนะผมทีนี้ครับไปดูที่หัวข้อด้านขวานะครับส่วนของคาเมล่านะผมให้เพื่อนๆนะครับเลือกกล้องที่ตัวเองใช้เป็นหลักนะครับผมกล้องที่ตัวเองใช้เป็นกล้อง master หลักนะต้องใช้คำนี้นะครับอย่างผมเนี่ยจะเป็น W1EGA นะครับบางคนอาจจะเป็น Logitech หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์เนาะให้เลือกที่เป็นซอฟต์แวร์กล้องหลักนะครับ ตัว Camera Setting ตัวนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับผมแต่ผมตั้งเป็น default ไว้นะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของความละเอียดภาพหน้าจอของกล้องนะครับผมซึ่งถ้าใครตั้งขนาดผิดไปเนี่ยบางทีรูปภาพลักษณ์อาจจะผิดไปเนาะผมก็เลยเซตเป็น default ไว้นะครับผมทีนี้ Camera Frame Rate นะครับเลือกเป็น 30 ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่แนะนำครับเช็คคอมตัวเองนิดนึงนะครับว่า frame rate เราไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะกิน CPU พอสมควรเหมือนกันนะครับ Tracking Quality ตัวนี้ก็เป็นจุดอีกจุดสำคัญนะครับก็เป็นไปได้อยากให้เลือก High Quality นะครับแต่ลองเช็คสเปคคอมดีๆก่อนนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่ลงมาด้านล่างนี่ก็คืออาจจะเป็นเนี่ยครับอย่างตัวนี้คือเร็วแต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีนะฮะก็ไล่ลำดับกันไปครับส่วนบนสุดก็คือคุณภาพดีสุดนะครับผมประมาณนี้ครับไมโครโฟนตัวนี้ไม่ต้องต่อได้ครับผมอันนี้คือปล่อยเอาไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนผ่านตัว Vseeface นะครับเราใช้ผ่าน OBS นะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับกดอวตารหนึ่งครั้งครับแล้วกด Start ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีตัวอวตารของผมโผล่มาแล้วคือคอมของผมมันช้านะครับจริงๆหัวผมโยกอยู่นะฮะแต่ปากผมขยับก่อนนะครับแต่หัวผมไม่โยกเลยนะ <laughs> เพราะว่า มัน track ติดนะฮะแต่ว่าหัวไม่โยกนะครับตอนนี้นะฮะ คอมมันไม่แรงนะครับโอเคโยกแล้วฮะ <laughs> คือต้องทำใจนิดนึงนะฮะแนะนำนะครับว่าเช็คคอมตัวเองดีๆนิดนึงนะครับว่าสเปคไหวประมาณไหนนะครับไม่ต้องปรับให้มันเวอร์วังก็ได้นะผมตัวนี้ด้านขวานะครับจะเป็น movement smoothing นะผม ความลื่นไหลของ movement นะครับอันนี้คือ movement length นะครับตัวนี้คือถ้าไม่ได้สนใจแล้วก็ปล่อยไว้ก็ได้ครับผมแต่ว่าอยากจะลด movement length ก็ได้นะครับไม่ให้มันแบบหัวโยกไม่ให้ตัวมันโยกเยอะเกินไปบางทีถ้าเราเล่นเกมแล้วเราส่ายตัวบ่อยๆนะครับมันจะดูจะอ้วกแตกนะครับนี่ผมจะเลื่อนๆลองปรับเล่นๆกันดูนะครับเพื่อนๆว่าต้องการให้มัน smooth ลื่นไหลประมาณไหนนะฮะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นส่วนเสริมนะครับอย่างขออนุญาตนะครับเข้า setting กันดูนะครับจะเป็นเรื่องของ leap motion effect อะไรพวกเนี้ยคิดว่าปล่อยไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องไปตั้งก็ได้นะครับเพราะว่าอวตารเราอยากให้มันสวยสดงดงามนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของแสงสีการปรับเอฟเฟกต์เพิ่มก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมแนะนำไปเฉยนะครับอวตาร selection คือเพื่อนๆอาจจะอยากเปลี่ยนตัวอวตารสมมติเพื่อนๆทำอวตารไว้หลายตัวเนี่ยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็น Mirror Motion Reset Position Health หรือ Pup เนี่ยก็คือปล่อยไว้ก็ได้ครับผมเป็นจุดที่เราอาจจะไม่ใช้แล้ว Track Leap Motion นี่ก็คือส่วนของการจับท่าทางแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการใช้ให้มัน track ในส่วนของร่างกายเราด้วยนะผมแต่มันไม่ได้ชูมือขึ้นมานะเพื่อนๆผมบอกว่ามันไม่มีมือนะ มัน <laughs> จะโยกแค่ตัวกับหัวนะฮะไม่ได้ชูมือแล้วมันจะชูตามนะฮะประมาณนี้ครับผมทีนี้ครับเพื่อนๆนะครับ กลับไปที่ OBS ครับ หลังจากที่กลับมาที่ OBS แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ วิธีการที่จะ add เข้ามาใน OBS นะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ ในส่วนของ source นะฮะกดบวกขึ้นมานะครับ แล้วเลือกในหัวข้อของ Game Capture ครับผมตัวนี้นะครับ Game Capture นะครับ กดเข้าไปนะครับ คือของผมมัน add เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเขาจะถามนะครับว่าต้องการ add Game Capture ใช่ไหมเพื่อนๆก็กดโอเคไปเลยนะครับผม หลังจากที่ add มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เป็น Game Capture นี่คือผมปิดสีเทาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูภายหลังนะฮะ ผมจะ double click ให้ดูเรื่องของการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ในส่วนของ Game Capture นะครับ ในหัวข้อของโหมดนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ปรับเป็น Capture Specific Window นะครับ เจาะจงเป็น Windows นะครับ แล้วก็ตัว Windows นะครับ ให้เลือกเป็นโปรแกรม Vseeface นะผมตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ตัว WinRAR นะฮะ WinRAR คือไฟล์ที่ผมยังไม่แตกนะฮะ ตัวนี้นะผม ตัวที่เป็น .exe เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ให้เลือกเป็น Allow Transparency นะผม เพื่อที่จะลบ background สีที่เป็นแฉกๆด้านหลังนะผมจะทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ สมมติผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วผมซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ add เข้ามามันจะขึ้นเลยนะฮะอันนี้ผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า motion ของผมมันขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆ หน้าผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> ให้เพื่อนๆกลับมาที่ vseeface ก่อนนะครับ แล้วก็ จะเห็นมุมด้านล่างนะครับ จะมีเรื่องของ FPS ขนาดจอของเราตอนนี้นะครับ ให้กดตัวที่เป็นคล้ายตัว X ปิดไปนะครับ มันจะเป็นตารางคล้ายๆลูกเต๋าขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้า OBS นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า OBS มันจะเป็นตารางลูกเต๋าอยู่นะฮะ แต่ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าเราต้องการให้หน้าอวตารเราอยู่มุมไหนนะผม ตัวนี้คือเป็นจุดของ OBS คิดว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแล้วนะฮะ ทีนี้ครับกลับไปที่ Game Capture หนึ่งครั้งนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่หัวข้อของ Game Capture นะครับ แล้วไปกดคำว่า Allow Transparency ที่ผมได้บอกครั้งเมื่อกี้ไปนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ มันจะลบ background ที่เป็นส่วนที่ไม่จำเป็นรูปของตารางเต๋าไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ผมก็จะเป็นตัวการ์ตูนยิกยักยิกยักนะครับ แต่ว่านี่เห็นไหม คือคอมผมมันไม่ได้แรงมากมาย แล้วก็อย่าพยายาม คือผมไม่แน่ใจนะครับว่ากล้องแต่ละคนอ่ะบางคนอาจจะใช้กล้องแบบแพงเลย มันก็จะ detect ดีหน่อย จับภาพหน้าจับจอ เรียกว่าอะไร detect หน้าเราครับ ง่ายหน่อยเนาะ ซึ่งกล้องที่แพงครับเขาจะ detect หน้าจอเราง่าย แต่ถ้ากล้องที่ราคาไม่ได้แพงมากบางทีเขาไม่ได้ detect หน้าเราตามนะครับ อาจจะ เอียงเออออืออะได้นะผม อันนี้คือส่วนที่ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ ในการใช้นะผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็สามารถเอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับผม นะสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการที่เอาตัว vriod มาใช้คู่กับ OBS นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวฟรีนะที่ผมเอามาใช้เนี่ยหน้าอวตารนี่ตัวฟรีคือตัวที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะเนี่ยครับที่ผมใช้นะฮะน่ารักดีนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะสร้างเองก็ได้ครับผมอยากใช้ตัวฟรีก็ได้นะผมว่าตัวฟรีก็โอเคนะผมไม่แย่นะฮะก็อยู่ก็กลายเป็นสาวไปซะงั้นนะฮะไม่ได้เป็นสาวเป็นแซ่เลยอยู่ก็กลายเป็นสาวไปซะงั้นนะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตจบในเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนก็สนุกมากครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ